สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนทั้งใหม่ทั้งเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้ในช่องยายSaoyai Channel อีกตามเคยค่ะพี่น้องพาพี่น้องมาแซ่บๆมื้อนี้วันหยุดของฝรั่งเศสค่ะพี่น้องวันที่สิบสี่กรกฎาคมเป็นวันชาติของฝรั่งเศสค่ะพี่น้องนั่นล่ะค่ะบ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้เลยมีเมนูอัน เป็นกับแกล้มค่ะพี่น้อง มื้อนี้อันเฮ็ดวิธีทำถ่ายถ่ายวิดีโอเฮ็ดวิธีทำ นู่นนี่นั่น เฮ็ดแล้วค่ะพี่น้องตั้งกล้องไว้เรียบร้อยมือไปกด หยุดค่ะพี่น้องมือมือไปกดเอ่ยออกค่ะพี่น้องออกจากวิดีโอ เอตัดต่อบ่เป็นค่ะพี่น้อง ตัดต่อบ่เป็นก็เลยมันเริ่มต้นจัดจาน ตามแบบสไตล์เก่าค่ะพี่น้องตัดจาน นั่นล่ะเมนูอิหยังคะมื้อนี้พี่น้องเป็นกับแกล้มอย่างดีของทุกๆคนเลยค่ะพี่น้องมื้อนี้ใจอยากใจอยากดื่มค่ะพี่น้องนั่นล่ะค่ะเอ่อ ยำหูหมูค่ะพี่น้องนี่ยำหูหมู หูหมูไอ้ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วหูหมูต้ม นั่นล่ะค่ะหูหมูต้มยำ แซ่บๆค่ะพี่น้องแซ่บ บอกไว้เลยว่าแซ่บเป็นกับแกล้มหลายๆคนพริกแกล้มกับมีแตงมีสลัดค่ะพี่น้องแล้วก็พริกสีมาค่ะมาพี่น้องมากินนำกัน น้ำลำไยเย็นๆเป็นวุ้นจักหน่อย อืม จักหน่อยค่ะพี่น้องมาค่ะ มา มาซิมนำกันค่ะพี่น้อง น้ำน้ำยำเพิ่นแดงจึงคืง มาค่ะมา ให้พี่น้องเบิ่งน้ำยำ ตักราดเข้าไปค่ะพี่น้องมา ซิม อืม ต้ม ต้มหูหมูเขา พอดีค่ะพี่น้องบ่เปื่อย กรอบ กรอบกรอบเหนียวเหนียวค่ะพี่น้องนั่นแหละค่ะ แซ่บมาให้พี่น้องกินนำกัน อืม อร่อย ตั้งวิดีโอไว้เฮ็ดวิธีเฮ็ดเรียบร้อย คุยกับพี่น้องแล้วเมื่อไปสิกด stop แล้วไปกดออกค่ะพี่น้องตามเคยตามระเบียบนั่นแหละค่ะ อืม อร่อยมาก อร่อยมาก น้ำยำเพิ่นค่ะพี่น้อง ยำได้ถูกใจมากค่ะ อืม โทษด้วยค่ะเสียงดัง พร้อมกับน้ำลำไยเย็นๆเนี่ยเข้ากันดีค่ะพี่น้อง อืม หูหมูเขาสิกรอบกึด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  ถ้วยบักใหญ่ค่ะพี่น้องยำถ้วยบักใหญ่มาค่ะมากินนำกัน อืม ในคลิปนี้ขอย้ำอีกรอบนึงค่ะพี่น้อง บ่เว้าหยังหลาย ผู้ใดที่เข้ามาแล้วน้องใหม่ ถ้ากดติดตามให้ก็สิตามไปค่ะพี่น้องรอจังหวะจัก สองสาม มื้อรอจังหวะค่ะพี่น้อง มื้อแรกมื้อสองมื้อก็สิเข้าไปเยี่ยมเพิ่น ตามปกติแต่รอจังหวะ สองสาม มื้อ ก็สิเอาตะไคร้ไปปักให้ค่ะ นั่นล่ะค่ะ ประมาณนี้ <laughs> ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็เบิ่งคลิปจัก สี่ห้า นาทีค่ะพี่น้องจังกดติดตามให้จังมันสิแน่นค่ะพี่น้องนั่นล่ะค่ะ อืมแซ่บ คำใหญ่โพด คำใหญ่เต็มปากเต็มคำ ขออนุญาตกินน้ำค่ะพี่น้อง เผ็ด พริกสด พริกสดหั่นใส่ โทษค่ะ พริกสดหั่นใส่ น้ำเปรี้ยวถวนค่ะพี่น้อง โอ้ยโทษ เผ็ดน้ำตาหงมันละ น้ำยำราด เผ็ด วันชาติฝรั่งเศส ตามกระแสค่ะพี่น้อง ฉลองไปนำเขา <laughs> วันที่สิบสี่กรกฎาคม เอากระเทียมดองใส่ไปพร้อม เทียมดองใส่ไปพร้อม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บค่ะพี่น้องเมนูกับแกล้ม ยำหูหมูต้ม คลิปนี้สิได้ลาพี่น้องไปแล้วค่ะพี่น้องข่อยเผ็ดน้ำตาหงเลย <laughs> สิได้ลาพี่น้องไปแล้วค่ะไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย